สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยลาวเนาะทุกท่านกันเลยนะครับมาแล้วนะครับมาช้าแต่ว่ามาแน่นอนนะครับในงวดนี้อ่ะนะครับก็เนาะนะครับ หลุดหลายงวดแล้วนะครับเนาะ นะครับพอจะเข้าเดี๋ยวก็เข้าต่อเนื่องพอจะหลุดก็หลุดนี่แหละครับเนาะหวยนะครับสูตรหวยมีเข้าไม่หลุดนะครับแต่ เนาะนะครับออกแตะเลขเก้านะครับเนาะ นะครับพอจะเข้าก็ไม่เข้านะครับเนาะ แต่ถ้าที่ไหนเอา6ตัวเนาะนะครับ7997เนาะแต่ เนาะส่วนมากก็4ตัวเนาะ ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับมาว่ากันใหม่สู้กันใหม่เนาะสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาก็ยังไงก็ขอให้สูตร นะครับรู้สึกว่าผม เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับในงวดนี้เนาะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาเนาะ นะครับหลุดมาหลายงวดเหลือเกินนะครับเนาะก็งวดนี้เปลี่ยนสูตรใหม่ลงเป็นงวดแรกนะครับลองมาดูกันว่านะครับสูตรนี้ว่าจะปังว่าจะเฮงกันหรือเปล่านะครับเนาะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆข้อความนะครับทุกๆคอมเมนต์เนาะที่อวยพรนะครับขึ้นบ้านใหม่เนาะเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องไปอยู่บ้านแล้วนะครับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะอยู่บ้านเกิดนะครับเนาะอยู่บ้านเฮานี่แหละครับมีความสุขดีนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็นะครับก็ขอให้ปังๆกันสำหรับในหวยลาวพัฒนาในงวดของวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งใครที่กดอยู่แล้วนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยว ใกล้ๆถึงวันเนาะเดี๋ยวยังไง มีเลขนะครับมีเลขในขันนะครับซึ่งเห็นเลขชัดเลยในงวดนี้นะครับเดี๋ยวยังไงใกล้ถึงวันเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับสำหรับในแนวทางรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่1นะครับนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับที่ผมบอกไว้ถ้าหวยถ้าวันไหนหวยไทยเข้านี่มีหวยลาวด้วยนี่ไม่ต้องจับหวยลาวนะครับเนาะงวดนี้ยังโชคดีนะครับที่เข้า03ไปตรงๆนะครับเดี๋ยวยังไงในเลขในขันเนี่ยมันเป็นเลขนี้ชัดๆซึ่ง มันน่าจะมีโอกาสมานะครับผมว่ามาแน่นอนเนาะแล้วก็เลขฝันเนาะเสียดายนะครับเลขฝันเด็กน้อยมาบอกนะครับเนาะ13นะครับ13เนาะ13ยกมา4นิ้วเนาะ13หมอก03เนาะนะครับแต่คนซื้อจับเป็นเนี่ยก็ถูกนะครับเนาะ อันนั้นก็จะเป็นในของในหวยไทยนะครับหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็สำหรับตัวเด่นเลยนะครับที่ผมชอบก็จะเป็นในเด่น5นะครับแล้วก็เด่น4เด่น5แล้วก็เด่น4นะครับถ้าถามผมชอบตัวไหนนะครับเน้นวิ่งลูดตัวเดียวเนาะเอาไปในที่ในเด่น5นะครับ <laughs> ไม่รู้จะถูกตัวหรือเปล่านะครับเนาะให้5มา4ให้4มา5ซะละนะครับอันนี้นะครับสำหรับในตัวเด่น ก็นำไปวิ่งไปรูดเนาะ สำหรับจับคู่เนาะ เอา8คู่ก่อนนะครับแล้วก็2ตัวกันเดี๋ยวจะมาเน้นๆให้อีกใน6คู่เนาะนะครับเหมือนในหวยไทยนั่นแหละนะครับจะเน้นๆให้6คู่ ก็4คู่แรกนะครับก็จะเป็นใน5 4 5 9 5 7แล้วก็จะเป็นในที่ใน5 3นะครับ สำหรับใน4คู่แรกเนาะสำหรับในเด่น5ก็ ขอให้โชคดีกันนะครับวันนี้เราจะมาหัวเราะ55เนาะนะครับเราจะมาโชคดีถูกหวยหัวเราะ55กันไปด้วยกันนะครับ ต่อไปเนาะก็จะเป็นในเด่น4เด่น4นะครับก็จะเป็นในที่ใน48 49 47เด้อแล้วก็จะเป็นในที่ใน43นะครับ นี่แหละเนาะในเด่น4ก็ขอให้โชคดีนะครับก็ใครทุนน้อยก็เน้นไปใน8คู่นะครับเนาะใครทุนเยอะลองจับตัวกันไว้ด้วยเนาะ นะครับ ซึ่งวันนี้กันไว้ในที่2ตัวนี้นะครับกลัวมันจะออกเปิ้ลเนาะ44นะครับแล้วก็58นะครับ นี่แหละนะครับสำหรับใน2ตัวต่อไปเป็น3ตัวเด้อนะครับ ก็ลองติดไว้ได้น้อยเนาะเผื่อจะโชคดีเหมือนในหวยฮานอยเนาะนะครับ หวยฮานอยก็3ตรงๆก็ โดนมาแล้วนะครับเนาะฟุกนะครับเผื่องวดนี้เผื่อหวยลาวจะฟุกเข้า3ตัวนะครับหรือจะเอาในชุดเดิมก็ได้เนาะนะครับงวดก่อนเนาะมันชอบออกย้อนหลังนะครับเลขผมเนี่ย ก็3ตัวในงวดนี้ก็จะเป็น9 4 7 9 4 8แล้วก็จะ เป็นในที่ใน953นี่แหละเนาะนะครับสำหรับในแนวทาง3ตัวของหวยลาวพัฒนาในงวดของวันนี้นะครับ ก็เผื่อท่านไหนทุนน้อยนะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อยนะครับก็จะมีใน6คู่ ก็คือ54 59 53 48 49แล้วก็จะเป็นในที่ใน47นะครับ นี่แหละนะครับสำหรับใน6คู่เน้นๆก็ลองนำไปจับกันดูนะครับยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันเนาะทุก ท่านกันเลยนะครับใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกในวันนี้แหละนะครับใคร ที่ถูกอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกเยอะๆนะครับเนาะขอให้เฮงๆกันทุกคนทุกท่านช่วงนี้นี่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะไปไหนมาไหนก็เนาะนะครับอย่างว่านะครับเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเนาะมา 3-4 ปีแล้วนะครับจากโรคอย่างกับลูกนะครับเนาะสงกรานต์ปีนี้จะได้เล่นหรือเปล่านะครับเนาะนะครับยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวยังไงหวยไทยก็เริ่มทยอยลงแล้วเนาะนะครับเนาะหยุดไปหลายวันเหมือนกันนะครับสำหรับในหวยไทยนะครับแล้วก็หวยฮานอยเหมือนกันเนาะก็หลังจากนี้ก็ลงปกติเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้อาจจะมาช้านะครับแต่ว่าต้องมาแน่นอนนะครับเป็นสูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับมาดูกันว่าจะเฮงจะปังกันไหมนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนางวดวันที่21นี้นะครับแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับเนาะ นะครับก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับเนาะที่ชลบุรีนี่นะครับที่ผมมาเนี่ยนะครับมากลับมานี่ได้วัน2วันก็ตกทุกวันเลยนะครับเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็เดี๋ยวในเลขที่ในขันน้ำมนต์นะครับที่เป็นตัวเลขเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปลงให้ในที่ช่องชัยดวงเฮงแล้วกันนะครับจะเป็นตัวเลขชัดเลยเนาะนะครับซึ่งก็วันที่ไปนะครับนำพระไปฉันเพลนั่นแหละครับเนาะพอดีนะครับมีเลขในขันด้วยนะครับในขันน้ำมนต์เนาะก็เลยนะครับเผื่อจะโชคดีกันในว่าวันที่1 เมษายนเนาะก็เลยนำมาฝากนะครับนำมาฝากสมาชิกกันนะครับของชัยดวงเฮงเนาะยังไงก็รอติดตามกันในที่ช่องชัยดวงเฮงแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็ขอให้รวยๆนะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยนะครับ2ตัวหรือ3ตัวเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ